Last night I had a dream about you and I, about you and I.
Hello everyone อดข้าวเพื่อเกมหยอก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  everyone คนดูอดข้าวเพื่อเกม <laughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะวันนี้นะครับผมได้ทำการเติมเงินมาประมาณ500 บาทนะครับ ก็มีน้องๆบอกผมว่า พี่ ผมชอบแบบว่า แบบเติมเงินประมาณ500แล้วก็ลองสุ่มให้ดูว่ากิจกรรมต่อกิจกรรมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช้งบ500อะไรเงี้ยมันจะพอหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้มีกิจกรรมของลูกซอง ไม่รู้ว่ามันเรียกลูกซองว่าอะไรวะทุกคนเดี๋ยว น่าจะเป็นลูกซองไททันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ามันเท่จริงนะฮะเห็นเขาบอกว่า หลังวันที่ 9 เมษายนนะครับ จะกลายเป็นของแรนะครับ ผมก็ได้ทำการเติมเงินมา500นะครับ เติม179 กับ 349 มานะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า งบผม500นะครับ จะพอหรือเปล่านะครับ500 บาทนะไม่ใช่500เพชรนะทุกคนก็ได้ประมาณนี้แหละครับประมาณ530 บาทแหละครับที่ผมเติมมาเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็ภาษาอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันด้วย <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันนะครับ กดครั้งเดียว19เพชรกด5ครั้ง79เพชรนะครับกด5ครั้งเหมือนจะคุ้มกว่าเนาะ แล้วก็ของรางวัลนะครับ ก็จะมีให้แลก ประมาณนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่าแลกลูกซองนะครับ ใช้5กล่อง AirDrop แล้วก็ P90 ใช้4กล่องใช่ไหม ต่อมานะครับก็เป็นพวกเสื้อเนาะไปเดี๋ยวเรากดเลย ไม่ขี้เกียจแบบพูดพร่ำทำเพลงอะครับเดี๋ยวกดครั้งแรกดูก่อนนะเซิร์ฟ จัดไปเซิร์ฟอะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ยโอ้โหเกินไปผมว่ากด5ครั้งไปเลยละกัน ผมว่ามันไม่ใช่ทางของเราละ ยังไงตะไบเทียนไขเฮ้ย หนึ่ง โอ้โหมันเลยอ่ะโอ้ทำกระโดดเข้ากันไป ผมว่ามันออกยากเลยนะ โอ้โห ได้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยโอ้โหเลยอีกแล้วเกินไป เองก็เกินไปนะ ดูดิ โอ้โหอย่างนี้ออกหนึ่งโอ้โหเกินไป โอ้ได้กางเกงมาแล้วก็พวกกล่องสุ่ม skin ปืนป่ะเดี๋ยวเรากดน่าจะกดปิดอันนี้ป่ะทุกคนมันน่าจะแบบ ได้ของเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมลองปิดดูตาหน้านะครับ อันนี้เหมือนมันจะเฮ้ยได้หนึ่งกล่องเฮ้ยก็หนึ่งกล่องอะครับไปเอ้ยโอ้โหเกินไปเกลือจะจ้าด โอ้ เกลือเกินโอเคครับผมไป เฮ้ยได้สองกล่องแล้ว ไปผมต่อ ได้สองกล่องเอง โอ้โหเฮ้ยได้ชุดอะไรด้วยไม่รู้เมื่อกี้ทุกคนแต่ว่าเหมือนผมจะมีนะ โอเคไปครับผมได้สองกล่องเองเหรอ โอ้โห เดี๋ยวลองอันเดียวมั่ง ก็เกลือเกิน เฮ้ยได้3แล้ว ขาด2ขาดอีก2นะครับผม ไป ท้อใจ เฮ้ย ไปครับผมจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอ้ยอีกกล่องเดียวอีกกล่องเดียวอีกกล่องเดียวทุกคนอีมาแล้วมาแล้ว4กล่องแล้ว อีกกางเกงทหาร ไปกล่องสุดท้าย อยากจะร้องไห้ไปครับผมเอ้ยเรียบร้อยผมได้แล้วทุกคน งบ500 บาทมันพอเช่เลยว่ะปกติกิจกรรมงบ500 บาทผมจะไม่พอนะโอเคเดี๋ยวผมแลกไปเลยนะครับ P90 ผมว่าผมไม่เอาหรอกทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูบ้างนะครับว่าเราได้อะไรบ้าง โอเค ไปเหมือนจะเข้าตัวให้เลยนะ เดี๋ยวว่าทุกคนโอ้โห damage 2เจาะเกาะ1อะไรเนี่ยความเร็วในการ reload อ๋อลบความเร็วในการ reload เฮ้ยก็สวยอยู่นะเดี๋ยวไว้ผมไปรีวิวในโซนฟรีสไตล์ให้ดูทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอลองเปิดกล่องพวกนี้ก่อน ไปครับผม โอ้โหก็เกลือเกิน อันนี้อ่ะเปิดตัดเกลือไป ตัดเกลือไปก่อน <laughs> 4กล่อง โอ้โห เกลือจริงๆ เฮ้ย โอ้โหก็เกลืออีกเหมือนเดิมกล่องเดียว ไปโอ้โห ได้เซตอะไรมาบ้างไม่รู้นะครับเหมือนผมมีหมดแล้วนะ ผมมีหมดแล้วทุกคน แล้วก็เหมือนจะได้อะไรบ้างวะทุกคน เหมือนจะได้พวกกางเกงนะถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อได้กางเกงตอนนี้มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รองเท้าปะรองเท้านี้ โอเคนะครับผมงบ500 บาทพอนะก็ลองมาสุ่มๆดูนะครับผมว่ามันก็ น่าจะพอนะครับไปเดี๋ยวเราลองเข้าไป test ในฟรีสไตล์นิดนึงนะครับว่า เวลายิงมีเอฟเฟกต์อะไรออกมาหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วหรือว่าเงาะป่าบ้าใบโอ้โหผมเริ่มพูดมั่วแล้วลิ้นพันนะครับก็คือทุกคนเชื่อผมปะที่ผมมาทำคลิปเนี้ย ผมอดนอนนะครับตอนแรกผมง่วงมากแล้วแหละผมรอมาทำคลิปไอ้นี่แหละทุกคนลงแล้วก็ว่าจะนอนนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับ เฮ้ย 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 ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เดี๋ยวดูลวดลายของปืน โอ้มันก็สวยนะทุกคนแต่ผมว่า มันก็ยังไงยังไงอยู่นะคนดู เฮ้ยเองจะเล่นไฮไลท์เองจะเล่นไฮไลท์โดนอัดตัวโอ้เกินไป ข้าแค่ไม่ได้ตั้งใจเล่นเฉยๆหรอก ข้าแค่แบบต่อให้เองอะนะ มาดิมาดิ มาดิมาดิ ผมว่ามันรู้สึกว่ามันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะทุกคน รู้สึกว่ามันยิงไม่ค่อยดีหรือว่าผมเล่นไม่ดีก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมว่ารู้สึกมันยิงช้าๆทุกคน ดูดิ รู้สึกว่ามันยิงช้าๆผมว่า มันยังไงวะไม่รู้อะทุกคน ไม่รู้ว่าผมว่ามันไม่รู้ว่ามันคุ้มกับเพชรที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยิงช้ามากเลยนะ ผมไม่ชอบปืนอะไรที่แบบว่ามันยิงช้าๆ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่ามันไม่ค่อยโอเคทุกคนใครที่จะสุ่ม เอาเท่ๆเฉยผมว่ามันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าสุ่มมาเล่นผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆหรือว่าทดลองสุ่มอะไรเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูแน่นอนนะครับเร็วๆนี้ผมจะมาสุ่มหมัดน้ำแข็งให้ดูนะฮะคือกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันหมัดน้ำแข็งโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม